สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์มชนบทอเมริกา Welcome to our country home in the US. วันนี้ป้าอ้อยพามารู้จักต้นไม้แสนน่ารักที่มันกำลังเกิดอยู่รอบๆบริเวณของบ้านเรา และตามชายทุ่งในแถบของชนบทแห่งนี้มันคือต้น Pokeberries ค่ะ P-O-K Berries ต้น Pokeberries เป็นต้นไม้ที่แสนสวยงามจากสีสันของลูกกิ่งก้านและลำต้นวิกิพีเดียตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่าเจ้าพิษลักษณ์ค่ะ รูปลักษณ์ที่เป็นพิษ ซึ่งจริงๆแล้วรูปลักษณ์ของเขาสวยงามมากค่ะ ต้นไม้ประเภทนี้ ในชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าไฟโตลักกาอเมริกานา อยู่ในตระกูลของต้นไฟโตลักกา ซึ่งมีอยู่สายพันธุ์มากมายก่ายกองทีเดียวเช่นกัน Pokeberry จัดว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ในตระกูล Poison เป็นต้นไม้ที่มีพิษโดยเฉพาะอย่างยิ่งรากของลำต้น ซึ่งถ้าหากกินเข้าไปเราอาจจะต้องอาเจียนออกมาเป็นเลือดหรือเสียชีวิตเลยทีเดียว ไม่เว้นแม้กระทั่งราก ดอกสวยๆ เม็ดสวยๆของเขาก็เป็นอันตรายกับการกินเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นหากเจอก็เพียงแต่ชื่นชม ดูใกล้ๆกันค่ะ ต้น Pokeberries มีความสูงอยู่ประมาณ 1-2 เมตร เป็นพืชล้มลุก มีถิ่นกำเนิดอยู่ในนอร์ทอเมริกา และในชนบทแถวบ้านป้าอ้อยก็มากมายก่ายกองทีเดียว ความเป็นพิษของเขายังจะทำให้อย่างเช่น ยางใสๆขุ่นๆของเขาจะทำให้เกิดอาการพุพองได้ หากเราไปสัมผัสเข้า หรือแม้กระทั่งจะมีอาการอาเจียน หากส่วนหนึ่งส่วนใดที่เข้าไปในท้องในปากของเรา ลำต้นของ Pokeberry มีสีชมพูหรือสีแดงจัดสวยงามมาก เมื่อเขาเริ่มออกดอกเล็กๆ จะกลายเป็นดอกสีชมพูหวานและสวยมาก จากนั้นปลายดอกก็จะออกเป็นตุ่มๆสีเขียวๆ ซึ่งจะกลายเป็นลูก เมื่อลูกสีเขียวแก่เต็มที่จะกลับกลายเป็นสีดำสนิทเหมือนลูกหว้าบ้านเรา หากไปเก็บมาแล้วบีบเล่นใส่มือ น้ำสีม่วงๆของลูก Pokeberry ก็จะติดไม้ติดมือของเรา เพราะฉะนั้นหากมีที่บ้านของใครต้องระวังอย่าให้เด็กไปเก็บกินเป็นเด็ดขาด เพราะเมื่อบีบออกมาหรือเห็นลูกแล้วก็จะนึกถึงต้นแบล็คเบอร์รี่ ความจริงแล้ว Pokeberries ก็ไม่เสียไปทุกอย่าง เพราะ Pokeberry ดูลำต้นสิคะ เขาสร้างความสวยงามถือได้ว่า เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งก็ว่าได้ แต่ที่นี่ก็ไม่เคยเห็นมีใครปลูกไว้เป็นไม้ประดับ เพราะเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดจำนวนมากในช่วงนี้ด้วย มองไปทางไหนก็จะเห็นเต็มไปหมด แต่เมื่อหนาวมาฤดูหนาวมาถึงพวกเขาก็จะพากันตายจากไป เพราะฉะนั้นถ้าหากเราทำลายได้เราก็ควรจะทำลายทิ้ง แต่ถ้าทำลายไม่ได้ ก็ให้ถือว่าเขาเป็นต้นไม้ประดับที่สวยงามทีเดียว อย่างไรบ้างคะ วันนี้เรามารู้จักต้นไม้กันชนิดหนึ่งแล้ว หากชอบ วันหน้าป้าอ้อยจะพามารู้จักต้นไม้แต่ละชนิดทีละชนิดที่เกิดอยู่ในชนบทอเมริกา รวมทั้งพาไปดูต้นไม้ใหญ่ในป่ากันอีกด้วย เราจะได้มาศึกษาไปพร้อมๆกัน และหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้โอกาสนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างยิ่งที่ได้แวะเข้ามาให้กำลังใจ ดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ